สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่มารับชมแนวทางแล้วก็ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ แนวทางหวยฮานอยจะเม็ดอ่าสูตรมัดรวมจะวันศุกร์ วันศุกร์วันที่ยี่สิบหกเดือนสี่เดือนเมษายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้วันศุกร์มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบห้าอ่ะก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบหกก็เดี๋ยวเบิ่งผลสรุปของวันที่ยี่สิบห้ากันก่อนจะให้ตัวใดไปสำหรับแนวทางของเฮากะ เพื่อสิได้เข้าใจกันจะต้องเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะ วันที่ยี่สิบห้าให้ไปที่เด่นหนึ่งสี่วิ่งรูดจ้า สำหรับผล เฉพาะกิจจ้า สามตัวบนคือเจ็ดสองสี่ สองสี่นี่จับคู่พลาดไปจ้าข่าวเด่นสี่วิ่งรูดสี่ สำหรับบนเฉพาะกิจ สองตัวหลังเฉพาะกิจสามสี่ โอ้โหสามสี่นี่จับคู่พลาดไปอีกเนาะเขาเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้ะสำหรับเฉพาะกิจ เด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮาเด่นบนล่างเลยเนาะจ้ะจับคู่พลาดไปเบิดเลยเนาะ สองสองสี่สามสี่ สำหรับรอบพิเศษจะสี่สามหนึ่ง จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับหนึ่งสามจ้ะมาตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาสำหรับเด่นสี่วิรุธสี่ของเฮาพิเศษมาลักลอยจ้ะ สำหรับสองตัวล่างพิเศษหกสามผ่านไป รอบปกติจ้า ห้าเก้าสี่จับคู่เข้าไปที่สี่เก้า เน้นพิษตัวจ้าเน้นเน้นสี่แปดสี่หกมาสี่เก้าจ้า เด่นสี่วิ่งรุดสี่มา สำหรับสองตัวล่างรอบปกติหนึ่งสามอ่ะเด่งตัวเก่าจ้ะ โอ้สำหรับหนึ่งสามนี่มาสองเด่งเลยเนาะตัวเน้นเต็มเต็มตัวเดิมเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาสำหรับรอบปกตินี่คือหนึ่งสามนี่คือมาตัวตรง รอบพิเศษนี่คือสามหนึ่งมาตัวกลับเน้นเน้น สำหรับรอบ Vip จะหนึ่งหกหก มือนี่ติดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ให้สายเบิ้ลสองสองกับหนึ่งหนึ่งเบิ้ลมาหกหกจะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาจะล่าง Vip หกสามสำหรับ สามนี่คือมาสี่น้อยเลยเนาะทั้ง เฉพาะกิจพิเศษพิเศษกับบนล่างนะจ๊ะปกติ Vip โอ้โหสามนี่มาครบสี่น้อยเลยนะจ๊ะสำหรับสุดสามตัวของเฮาโอ้โหเมื่อนี้จับกูพลาดไปเนาะจ๊ะรอบพิเศษมาสี่สามหนึ่งเด่นสี่วิ่งรุดสี่ ใส่จับจับใส่กับหนึ่งสามนี่คือเรียบร้อยเลยเนาะรอบพิเศษไอ้จอยกระดันจับเอาสามหนึ่งหกเนาะจ๊ะ เอาสามหนึ่งหกมาซะสามหนึ่งสี่ โอ้โหอันนี้คือผลฮานอยของวันที่ยี่สิบห้าจ้ะค่ะตามนี้เลยจ้ะแนวทางของเฮาเข้า รอบพิเศษจ้ะรอบพิเศษกับรอบปกติจ้ะรอบปกตินี่คือเด้งบนล่างจ้ะ เมื่อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์จ้ะแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบอสีมาตามสูตรหรือบออันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังไดกะ จังค่อยตามจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเขามีรุดนอกจากผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับ มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น สองเก้าวิ่งลูด สองมี สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด เก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ อ่าฮานอยมื้อนี้ก็ติดเบิ้ลคือเก่าเด้อจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยคำนวณติดเบิ้ลอยู่ที่หกหกอ่าเมื่อวานนี่ออกไปแล้วหกหกเนาะแต่ว่าติดเบิ้ลอยู่ที่หกหกเจ็ดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งอ่านี่คือเลขเบิ้ลที่คำนวณติดเบิ้ลมื้อนี้จ้ะถ้าเบิ้ลมาบ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดแต่ติดอยู่ที่หกหกเจ็ดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งกันให้สองสองสายเบิ้ลจ้ะหนึ่งหนึ่ง สำหรับ ตัวกันจะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ตามด้วยศูนย์ห้า สามตัวจะศูนย์เก้าสอง หก สองแปด ศูนย์หนึ่งสาม เก้าสอง สี่อ่านี่คือสูตรสามตัวบนของมือนี่จ้าสำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวแอดจอยขอเน้นไปที่เก้าสองสี่ กับ ศูนย์เก้าสองกั้นขอเน้นไปที่ศูนย์สอง ตามด้วยศูนย์หนึ่ง เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าขอเน้นไปที่เก้าสามเก้าหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สำหรับเลขเบิ้ลจ้า แอดจอยเน้นไปที่ หนึ่งหนึ่งละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมนี่ก็คือซีน้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่มักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี อันนี้ก็ ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบจังค่อยตามจ้ามือนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้าบ่อยากพลาดก็คือกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า